มาแล้วค่ะ เข้ามาก็มาเห็นเห็ดดำเด้อค่ะเนี่ย พี่เพิ่นพามามาเก็บเห็ดดำค่ะนี่ค่ะ เห็ดดำนี่จังสี่ค่ะ เห็ดดำเนาะค่ะ แม่นเบิดเลยค่ะนี่ นี่ค่ะผุนกำลังโตตะโนตะแน่หน่อยๆเต็มเลย นี่ค่ะ เบิ่งเด้อจ้า เบิ่งกันเด้อค่ะนี่ แม่นเบิดจ้ะพุ่นเต็มเลยมันสิแนมยากเลยเด้อค่ะ เพราะว่ามันสีไข่ๆสีไข่ๆเอ่อใบใหม่เลยค่ะนี่ แม่นเลยค่ะ จุ่มนี่ ว้ายสวัสดีค่ะมื้อนี้นั่นกับพาเขาปลามาเบิงเอ่อมาเบิงเห็ดดำเนาะค่ะเนาะพี่อยู่หม่องเฮ็ดงานเก่าเพิ่นเพิ่นชวนมาเบิงเห็ดดำลองมาเบิงกันเด้อค่ะว่ามื้อนี้เฮาสิได้เห็ดกันบ่ค่ะมาชมบรรยากาศข้างหลังกันเด้อค่ะเด้อ เบิ่งเด้อค่ะ นี่ล่ะค่ะเห็ดดำแต่ว่ามันก็ยังยังพี่เพิ่นว่ามันยังบ่ใหญ่เต็มที่เนาะค่ะนี่ เบิ่งเด้อค่ะ เชื้อมันแม่นเบิดค่ะนี่ แม่นเบิดค่ะนี่ มีแต่เชื้อเขาเลยค่ะเนี่ย กับเนี่ย แต่ยังบ่ทันออกดีค่ะแยะๆเบิ่งแม่นเบิดเบิ่งนี่เหลืองๆนี่แม่นเลยค่ะนี่เชื้อของเขาเดี๋ยวสิมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาทิตย์หน้าสิพามาอีกเนาะค่ะเนาะอุ้ยเบิ่งเด้อค่ะเด้อจักหลายบ่หลายแหมแต่อ่อนซ้อนเนาะค่ะเนาะเบิ่งค่ะ แม่นเบิดเลยเนี่ย โอ้ยเบิ่งพุ่นแม่ค่ะ มันสิแนมยากแน่เด้อจ้ะพุ่นแม่แม่นเบิดเลยค่ะนั่นแม่นเขาเบิดเลยค่ะเห็ดดำมันสิแนมยากอยู่จ้ะอ่าเพราะว่ามันสีเดียวกันกับกับใบใหม่เลยเนาะค่ะเนาะเบิ่งเนี่ย เชื้อเขากำลังเกิดโอ้ยเฮามาเร็วเฮามาเร็วเดี๋ยวนั้นสิเก็บล่ะค่ะสิเก็บเบิ่งว่ามื้อนี้เฮาสิได้หลายปานใดลองเก็บเบิ่งเนาะค่ะเนาะเบิ่งค่ะนี่น้อยหนึ่งไหมค่ะโอ้ย มันน้อยแห้งเนาะค่ะเนาะเฮาก็มาเร็วโพด เดี๋ยวสิเก็บเอาแต่ดอกใหญ่ๆเพิ่นเนาะดอก สิจงอันน้อยๆไว้ให้เพิ่นใหญ่กว่านี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เออนะคะโอ้ยเนาะ ออนซ่อนแหมมันหลายอยู่เด้ค่ะ หากแต่ว่า เฮามาเร็วโพดเนาะค่ะเนาะ เก็บคือเก่า <laughs> แต่อันน้อยก็สิจงไว้เนาะค่ะเนาะ เก็บต่อค่ะ มันน้อยเนาะพี่เนาะ เฮามาเร็วโพดโอ้ยมันงามขนาด โอ้ยขาด นั่นสิเก็บไปอยู่เด้อค่ะพอได้ไปผัดกิน ครั้งแรกเด้อค่ะเก็บเห็ดดำครั้งแรกค่ะ แล้วก็มากับผู้เชี่ยวชาญเนาะค่ะเนาะ ผู้เชี่ยวชาญเห็ดดำ เพราะบ่กล้าเก็บมักง่ายค่ะเห็ดอยู่นี่เฮาบ่ฮู้เฮาก็บ่อยากเก็บเนาะค่ะเนาะย้าน ย้านกินบ่ได้โอ้ย เห็ดดำเด้อจ้าเด้อเห็ดดำ ต้นน้อยๆดอกน้อยๆเพิ่นก็หลายหลายๆเด้อค่ะโอ้ยขาดหัว โอ้ยหลายอยู่เด้จ้ะ แต่มันแนมยากอย่างยากมันสีเดียวกันโพดแหมสีเดียวกันกับใบใหม่เนาะ <laughs> ผู้บ่ฮู้จักอีหลีก็สิบ่อันนี้อันนี้บ่แม่นเด้อค่ะอันนี้บ่แม่นกินบ่ได้นะคะ อย่าไปหาเก็บค่ะ นั่นไม่กล้าเก็บนะโอ้ยหักซ้ำ เนาะ เบิ่งเนาะค่ะ เก็บเอาเอานั่นสิเอาแตะดอกใหญ่ๆมันเนาะค่ะเนาะเอาแตะดอกใหญ่ๆเบิ่งน้อยๆนั่นบ่เอาเด้อค่ะ นั่นบ่เอา มันน้อยแฮงโพดเนาะค่ะเนาะจงเพิ่นไว้เนาะ จงไว้ก่อนพี่แม่นเบิดแม่โอ้ย เดี๋ยวต้องได้มาอีกนะจ๊ะ เบิ่งเด้อค่ะนี่น้อยนึงแม่เฮามาเร็วโพดเนาะค่ะเนาะเบิ่งเนี่ยแม่นเบิดเลยค่ะเนี่ย นู่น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 แม่นเขาเบิดเลยค่ะเหลืองๆส้มๆนั่นนะคะ ก็สิแนมยากเลยเนาะค่ะเนาะนั่นนั่นนั่นอีกอันนึงโอ้ยหลายเองค่ะออนซอนมาเร็วโพด เดี๋ยวเจอกันใหม่นะจ๊ะ เบิ่งเด้อจ้าเด้อนี่แม่นเบิดค่ะ แม่นเบิดแต่เพิ่นก็บ่ทันใหญ่เนาะเฮาก็อยากเก็บอยากเก็บ แม่นเบิดเด้อค่ะนี่ แม่นเบิดนี่ค่ะนี่ก็เชื่อเขาเดี๋ยวสิได้มาหาใหม่อยู่นี่พุ่นโอ้ยอ่อนซ้อนบ่ค่ะ หลายคักหลายคักนี่เห็นไหม นี่แม่ค่ะโอ้ยเป็นสายยาวไปเลยพุ่นแหม อุ้ยเดี๋ยวเจอกันใหม่นะจ๊ะที่รัก เดี๋ยวจะมาหาใหม่จ้า หลายขนาดออนซ่อนบ่ค่ะเบิ่งเบิ่งแม่นเป็นสายเลยเขาเกิดกันเป็นสายไหมเบิ่ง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 เนาะค่ะเนาะเอ้ยนี่แล้วบ่ให้มาสิว่าจังไดเห็นแล้วก็มันตัวบัดนี้ก็มันค่ะอีพออีแม่ข่อยเชื่อเขาแม่หลายขนาดค่ะเห็ดดำไหมค่ะเฮาก็มาเร็วโพดเนาะด้วยความที่เฮาอยากเก็บเห็ดก็ฟ้าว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 คักฟ้าวคักฟ้าวแน่เบิ่งมีแต่มีแต่เขาทั้งนั้นเลยเนี่ยค่ะแม่นเบิดออนซ้อนมาหน่อยๆแน่ๆเบิ่งเจ้าของหอนยางเหยียบพะนะเบิ่งยางเหยียบเขาบ่แน่บ่เห็นเนาะค่ะสีเดียวกันเอาโลดเบิ่งมื้อนี้งามบ่ค่ะโอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะเป็นสายแม่นเบิดได้ขนาดน่ะพุ่นในตอใหม่นั่นก็แม่นอวกหยวกอากยากอยู่พุ่นอวกหยวกแล้วก็อากยากเนาะค่ะเนาะเอ้ามาเก็บตืมกันมันสิได้พอถ้วยบ่มันน้อยแห้งแม่จ้ะอุ้ยคือห้องดังแท้เอื้อยอย่าเพิ่งเก็บนะจ๊ะเต็มเลยใช่ไหมจ๊ะ
เนี่ยตรงนี้ได้เลยเป็นจุ้มเป็นจุ้ม
เป็นจุ้มจุ้มคืออะไร
เออขยุกขยุก
คุยูคุยูโอ้ยบ่บ่เก็บเบิดเด้อค่ะเขาหน่อยแห้งจงไว้เขาเก็บอู้อย่าฟ้าโอ้ยเอื่อยจ้าเยเยใจเยเยจ้าจ้าจ้าอุ้ยเบิ่งเด้อจ้าเบิ่งมึงมื้อนี้แหม่ตาออนซ่อนเนาะค่ะตาออนซ่อนเนาะค่ะเนาะพุ่นน่ะแม่นเบิดเด้อค่ะตามสายเขาพุ่นน่ะพุ่นน่ะว้าวว้าวโอ้ว้าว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 สิคะโอ้ยเหมือนค่อยเหมือนเหมือนเหมือนห้อยเขาเหยียบเลยบอกมึงนี่แม่นบ่เอาไทยเจ้าของเหยียบว่าซั่นนึกไหมโอ้ยอีพ่ออีแม่ข่อยมาออนซอนน้ำเห็ดดำพุ่นนาบ่ให้บ่ให้ตื่นเต้นเป็นไปบ่ได้ค่ะมันเห็นคักๆบ่เคยเห็นจังซี่ครั้งแรกของครั้งแรกของแม่น้องเอมารีค่ะที่มาเห็นจังซี่เพราะว่าบ่เคยเก็บบ่เคยเก็บอีหลีค่ะเห็ดดำเดี๋ยวเดี๋ยวเอื้อยเพิ่นบอกว่าทางนี้มีเดี๋ยวสิมาใส่ค่ะคุณพี่โอ้ยอุ้ยย่านเหยียบย่างยอมๆนี่โอ้ยมันยังค่ะย่านเหยียบแม่นเบิดค่ะเนี่ยมันแม่นมันใช่มากๆเลยค่ะเบิ่งไม่ให้อ่อนซอนมันเป็นไปบ่ได้พุ่นน่ะตื่นเต้นน้ำเห็ดค่ะเพราะว่าหลายหลายแล้วก็มีทั้งแบบว่าเขากำลังน้อยๆอยู่เนาะค่ะเนาะเขาก็บ่ค่อยอยากเก็บต้องรอให้เขาเฮามาให้รอให้เขาใหญ่กว่านี้ก่อนค่ะเฮามาก่อนเนาะค่ะเนาะเบิ่งแม่นเบิดได้ค่ะนี่กินได้เบิดค่ะนี่ว้าวว้าวพุ่นน่ะว้าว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 เบิ่งเนาะค่ะเนาะเก็บก่อนบ่เก็บบ่ได้ดอกก็สิย้อนเอาเนาะค่ะย้อนเอาแบบว่าย้อนเอาแบบว่าจังไดล่ะอันใหญ่ๆเพิ่นมาแน่อันน้อยก็สิจงเพิ่นไว้เนาะค่ะเนาะมันบ่เก็บบ่ได้แหมมันมาเฮามาไกลโพดเนาะ <laughs> บักไกลเลยขับรถเข้ามาในป่าบักไกลเลยค่ะโอ้ยเนาะน้ำมูกก็สิไหลแล้วเด้ค่ะเย็นลมเริ่มมาแน่ อืม ไม่เก็บไม่ได้แล้วล่ะค่ะ เก็บก่อน เก็บให้ได้ไป ให้เฮามีแนวติดไม้ติดมือกลับบ้านแน่เนาะค่ะเนาะ เฮามาแล้วก็เลย มาค่ะ เก็บนำกัน เบิ่งติล่ะยุ่มนี่ก็หลาย หลายอีหลีเด้อค่ะ มาเด้อจ้ะ อือ บ่แม่นสิได้นอนเก็บเห็ดซะบ่หึ เห็ดนี่เขาบ่ได้ใหญ่คืออั่นคือเห็ดผึ้งหวานเด้อจ้าเด้อ อ่า เขานี่น้อยเนาะค่ะเนาะ เห็ดดำ มันก็จะต้อง มันก็สิประมาณนี้นะคะ นุ่มๆแล้วเนาะ โอ้ยเนาะ เบิ่งเด้อค่ะ เนาะค่ะ กะตาก็เอามาใหญ่ใหญ่ๆเนาะ ได้ย้อนเก็บเอาเด้อค่ะ เพราะว่า เพราะว่าเขาบ่ทันใหญ่คักแหมค่ะ เขาบ่ทันใหญ่คัก เขาก็บ่ทันอยากเก็บเพิ่นเนาะ ไว้สิมาใหม่ สิพามาเก็บใหม่เด้อจ้าเด้อ อีกสองอาทิตย์พุ่นล่ะจั่งสิได้มาอีก อืมค่ะ เนาะค่ะเนาะ เบิ่งขาตัวนี้ใหญ่คักค่ะ ใหญ่อีหลีค่ะตัวนี้ โอ้ยบ่ผิดหวังที่มา ที่มานำเอื้อยเพิ่นเนาะ อันนี้ต้องขอบคุณเด้อค่ะ ต้องขอบคุณพี่เล็กหลายๆ บ่ผิดหวังค่ะ มา มาพ้อ ต่อให้มันบ่ได้หลายเนาะ ถึงมันสิบ่ได้หลายแต่ว่า มันก็มาพ้อมาฮู้เห็ดนำ เพราะว่านั้นบ่เคยเก็บเห็ดดำอะค่ะ ต้องขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณพี่เพิ่นเนาะ ชวนเฮามา เบิ่งเด้อค่ะ อืม หลายขนาด เป็นตามันมาเนาะ ก็ย้อนเพิ่นพากันมันเข้าป่าเก็บเห็ด ก็ย้อนมันหลายจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ บ่เคยมาพ้อเห็ดหลายๆจั่งซี้เนาะ อันนั้นคันแม่นเห็ดผึ้งหวานมันแม่นอยู่ อันเห็ดดำเราบ่เคยมี แถวบ้านนั้นบ่มีค่ะ บ่มีแบบนี้ โอ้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 ตก เบิ่งนะคะ เบิ่งค่ะ หลายเนาะค่ะเนาะ